เครื่องฆ่าเชื้อแนวตั้งแบบใช้ไอน้ำซึ่งจะมีอุปกรณ์และส่วนประกอบดังนี้ ชิ้นส่วนนี้นะครับเป็นท่อไอน้ำเข้า ซึ่งต่อกับท่อไอน้ำหลักจากด้านบนนะครับ ท่อจะต่อลงทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ผ่านวาล์วปิดเปิด1ตัวนะครับ อันนี้เป็นวาล์วสำหรับควบคุมการปิดเปิดไอน้ำนะครับ ซึ่งจะใช้ผู้ควบคุมในการปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของท่อกระจายไอน้ำนะครับที่อยู่ด้านล่างของหม้อฆ่าเชื้อนะครับ ลักษณะของท่อกระจายไอน้ำนะครับ จะมีรูอยู่ด้านข้างนะครับ เป็นแถว2แถวนะครับ เพื่อให้ไอน้ำออกมาทางรูนี้นะครับ ส่วนที่ส่วนนี้นะครับ เป็นท่อลมนะครับทำหน้าที่ควบคุมความดันลมภายในหม้อนะครับ อันนี้เป็นวาล์วควบคุมการปิดเปิดนะครับ โดยการปิดเปิดจะควบคุมโดยผู้ควบคุมนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของรูลมเข้านะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นท่อน้ำสำหรับน้ำคูลลิ่งนะครับ ก็จะมีวาล์วควบคุมการปิดเปิด1จุดนะครับ ท่อน้ำคูลลิ่งจะวางอยู่ด้านบนของหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ โดยด้านล่างจะมีรูสำหรับให้น้ำไหลออกมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะรูของท่อน้ำคูลลิ่งนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นลักษณะรูของท่อกระจายไอน้ำนะครับ ซึ่งท่อกระจายไอน้ำจะพ่นไอน้ำออกทางด้านล่างนะครับ ส่วนท่อน้ำคูลลิ่งจะพ่นน้ำออกทางด้านบนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของท่อระบายน้ำนะครับ หรือว่าท่อเดนนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ระบายน้ำที่เกิดจากการควบแน่นของไอน้ำนะครับ ตรงบริเวณปลายท่อระบายน้ำนะครับ จะมีวาล์วสำหรับควบคุมการปิดเปิดน้ำ1จุดนะครับ ซึ่งจะปิดเมื่ออุณหภูมิภายในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อไม่ต่ำกว่า100องศานะครับ และจะมีกับดักไอน้ำ1จุดนะครับ ที่จะทำหน้าที่ระบายน้ำออกสู่ภายนอกตลอดเวลานะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเทอร์โมมิเตอร์แบบอ้างอิงนะครับ หรือ MIG เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ซึ่งจะใช้วัดอุณหภูมิภายในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เป็นโปรบสำหรับวัดอุณหภูมิของ MIG เทอร์โมมิเตอร์นะครับ ซึ่งจะยื่นออกมาวัดอุณหภูมิภายในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ ต่อมานะครับ เป็นท่อไล่อากาศนะครับ หรือว่าท่อเว้นนะครับ ซึ่งจะมีวาล์วควบคุมการปิดเปิด1จุดนะครับ เราจะปิดท่อไล่อากาศนะครับ เมื่ออุณหภูมิภายในหม้อไม่ต่ำกว่า 105 องศานะครับ ด้านล่างของท่อไล่อากาศนะครับ หรือใต้ฝาหม้อนะครับ ก็จะมีรูสำหรับระบายอากาศ 1 จุดนะครับ อันต่อมานะครับ เป็นเกจวัดความดันนะครับ หรือว่า pressure gauge นะครับ ที่จะทำหน้าที่วัดความดันภายในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ โดยความดันนะครับจะสัมพันธ์กับอุณหภูมิภายในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อด้วยนะครับ อันนี้นะครับเป็นลักษณะของรูที่ต่ออยู่กับ pressure gauge นะครับ ชิ้นส่วนต่อมานะครับ เป็นลักษณะของวาล์วนิรภัยนะครับ หรือว่า safety valve นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ระบายความดันเมื่อความดันภายในหม้อเกินนะครับ ส่วนประกอบชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับร้อยสายวัดอุณหภูมินะครับ ซึ่งจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 ช่องนะครับ เราจะใช้ช่องนี้นะครับสำหรับร้อยสายวัดอุณหภูมินะครับ เพื่อต้องการหาระยะเวลาในการไล่อากาศนะครับ หรือต้องการหาระยะเวลาในการฆ่าเชื้อนะครับ หรือค่า F0 นะครับ การใช้งานหม้อนึ่งฆ่าเชื้อแบบแนวตั้งนะครับ ใช้สำหรับฆ่าเชื้ออาหารกระป๋องเท่านั้นนะครับ โดยภายในตัวหม้อนะครับ จะมีตะกร้าสำหรับวางกระป๋องนะครับ 1 ชุดนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของตะกร้าสำหรับวางกระป๋องนะครับ ส่วนกระป๋องที่เราใช้นะครับในการฆ่าเชื้อวันนี้จะเป็นขนาดไซส์ 307 x 113 นะครับ การวางกระป๋องนะครับ จะต้องวางให้แน่นนะครับ แล้วก็เต็มพื้นที่นะครับ ส่วนระหว่างชั้นของกระป๋องนะครับ จะต้องมีแผ่นกั้นนะครับ ระหว่างกระป๋องด้วยนะครับ เพื่อให้ไอน้ำกระจายได้เต็มที่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของแผ่นกั้นระหว่างชั้นกระป๋องนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการปิดฝานะครับ ขั้นตอนการฆ่าเชื้อนะครับ เริ่มจากปิดวาล์วท่อน้ำนะครับ ปิดวาล์วท่อลมนะครับ เปิดวาล์วท่อระบายน้ำหรือท่อเดนนะครับ เปิดวาล์วท่อไล่อากาศหรือท่อเว้นนะครับ เปิดวาล์วไอน้ำเข้าให้เต็มที่นะครับ ทำการฆ่าเชื้อตามตารางไล่อากาศนะครับ โดยเมื่ออุณหภูมิภายในหม้อไม่ต่ำกว่า 100 องศา หรือระยะเวลาตามกำหนดนะครับ ทำการปิดท่อเดนนะครับ จากนั้นนะครับเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปจนถึง 105 องศานะครับ หรือระยะเวลาตามกำหนดนะครับ ก็ทำการปิดท่อเว้นนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นไปจนถึงอุณหภูมิฆ่าเชื้อนะครับ ผู้ควบคุมนะครับจะต้องควบคุมอุณหภูมิให้คงที่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อสิ้นสุดกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการ cooling นะครับ การ cooling นะครับเริ่มจาก เปิดวาล์วท่อลมนะครับ ให้มีความดันภายในหม้อนะครับ สูงกว่าปกติ 1-2 ปอนด์นะครับ จากนั้นนะครับปิดวาล์วไอน้ำนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดวาล์วน้ำ cooling นะครับ เมื่ออุณหภูมิภายในหม้อนะครับ ต่ำกว่า 90 องศานะครับทำการปิดวาล์วท่อลมนะครับ ปิดวาล์วท่อน้ำนะครับ และเปิดวาล์วท่อ drain นะครับ เพื่อทำการถ่ายน้ำออกนะครับ เปิดฝาหม้อและนำกระป๋องออกมานะครับ ก็เป็นการสิ้นสุดกระบวนการฆ่าเชื้อนะครับ